อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ ชเวยูจอง ไอดอลสาว จิ๋วแต่แจ๋ว จากวง WekiMeki เรื่องราวของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน WekiMeki คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ ห้า I AM ME ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Siesta อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ ชเวยูจองเกิดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้า เก้า ที่กูรี จังหวัดคยองกี เกาหลีใต้ เมื่อตอนยังเด็ก เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นครูและตำรวจ แต่ก็ได้เริ่มสนใจในเรื่องของการแสดงและการร้องเพลง ต่อมา เธอได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของค่ายแฟนทาจิโอในช่วงปี สองพันสิบห้า และในช่วงปี สองพันสิบห้า ทางค่ายได้มี iTeen Rookie ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของทางค่ายแฟนทาจิโอที่ได้เตรียมเด็กฝึกเพื่อจะได้เดบิวต์ โดยมี iTeen Boys และ iTeen Girls ซึ่งต่อมา iTeen Boys ก็ได้เดบิวต์เป็น Astro นั่นเอง โดยยูจองยังได้ปรากฏตัวใน To Be Continue เว็บดราม่าที่แสดงนำโดยสมาชิกในวง Astro อีกด้วย หลังจากเป็นเด็กฝึกมาได้กว่า สี่ ปีครึ่ง เธอได้ถูกส่งมาแข่งขันในรายการ Survival ทางช่อง Mnet Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่มีผู้ร่วมเข้าแข่งขันเป็นเด็กฝึกกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน จากกว่า สี่สิบหก ค่ายเพลง และทำการแข่งขันเพื่อหาสมาชิก สิบเอ็ด คนสุดท้าย ที่ได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ โดยให้ผู้ชมหรือโปรดิวเซอร์แห่งชาติทำการโหวต พวกเธอปรากฏตัวครั้งแรกผ่านรายการ M Countdown ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบห้า ซึ่งได้นำมาโดยจางกึนซอกที่รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี พร้อมกับได้แสดงเพลง Pick Me ซึ่งยูจองได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงนี้ด้วย ต่อมารายการก็ได้เปิดเผยรายละเอียดและรูปภาพของผู้แข่งขันในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ และรายการก็ได้เริ่มออนแอร์ในช่วงปี สองพันสิบหก ยูจองได้มาพร้อมกับเพื่อนสมาชิกร่วมค่าย หนึ่งในนั้นมีคิมโดยอนอยู่ด้วย ในรายการนี้เองต้องบอกเลยว่าเธอและเพื่อนซี้ต่างความสูงอย่างโดยอนทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ยูจองถือเป็นเด็กฝึกที่มีความครบเครื่องทั้งเรื่องทักษะการเต้น การร้อง และการแรป เธอแทบจะไม่หลุดจาก สิบเอ็ด อันดับแรกเลย แม้ว่าช่วงแรกที่เธอได้รับการประเมินอยู่ในเกรดดีก็ตาม สุดท้าย เธอได้รับคะแนนโหวตจากโปรดิวเซอร์แห่งชาติ สี่แสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน จบอันดับที่ สาม ในรายการ และได้เดบิวต์เป็นหนึ่งสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในชื่อ ไอ โอ ไอ ร่วมกับ จอนโซมี คิมเซจอง คิมชองฮา คยอนกยอง หรือโจเจชง คิมโซเฮ จองแชยอน คิมโดยอน คังมินา อิมนายอง และยูยอนจอง ไอ โอ ไอ เดบิวต์อย่างเป็นทางการภายใต้สังกัด วาย เอ็ม ซี Entertainment ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสิบหก ด้วยมินิอัลบั้มแรก Chrysalis ซึ่งนำมาโดยเพลง Dream Girls เพลงนี้ยูจองยังมีส่วนร่วมในการเขียนท่อนแรปร่วมกับนายองอีกด้วย
남들 시선을 포기는 no. 네가 주인공 끝까지 go. 두려워하지 마. 우릴 따라와. 후회 안 해. 자신 있어.
Dream girls, dream girls, 꿈을 향해 달려가 dream girls.
และอีกหนึ่งเพลงในเพลง ไอ โอ ไอ ที่ยูจองและนายองได้รวมกันเขียนเนื้อร้อง โดยได้แสดง debut stage แรกผ่านรายการ M Countdown และได้แสดงเพลง Knock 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 อีกด้วย ในวันเดียวกันนั้นยังได้มี debut showcase และ fan meeting ที่จางชอง จิมเนเซียม โซล ต่อมา สิบ มิถุนายน สองพันสิบหก ก็ได้มีการประกาศถึง sub-unit แรก ประกอบไปด้วย นายอง ชองฮา คยอนกยอง โซเฮ โดยอน โซมี และยูจอง ทั้ง เจ็ด คน ใน sub-unit นี้ได้มีซิงเกิล What a Man ซึ่งปล่อยออกมาวันที่ เก้า สิงหาคม
What a man, what a man, what a man, 나란 나는 good man. 넌 다가와서 확인해봐. Check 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 me out. 한눈 팔지 말고 쭉 계속 집중해봐.
What a Man ยังทำให้ ไอ โอ ไอ Sub Unit ได้รางวัลจากรายการเพลงครั้งแรก ผ่านรายการ The Show ในวันที่ สิบหก สิงหาคม ตามด้วย Show Champion M Countdown Music Bank และอีกครั้งใน The Show รวมแล้วเพลง What a Man กวาดไป ห้า ถ้วยรางวัล ก่อนที่วันที่ สิบห้า สิงหาคม ไอ โอ ไอ ได้ปล่อยดิจิตอลซิงเกิล Hand in Hand เพลงรีเมคจากเพลงธีมในโอลิมปิก หนึ่งเก้าแปดแปด วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ยูจอง พร้อมด้วยวียอน ไดอา โซมี และชองฮา ได้มีดิจิตอลซิงเกิลเพลง Flower Wind and You ซึ่งเพลงนี้ได้จองแชยอนเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย และก่อนหน้านี้ไม่นานยูจองยังได้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง Breathless ของ Astro บอยกรุ๊ปเพื่อนร่วมค่าย Fantagio อีกด้วย ต่อมา ไอ โอ ไอ ก็ได้มี Special Comeback Show ในชื่อ I Miss You Very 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 Much Show ออกอากาศสดทาง Mnet เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสิบหก ตามด้วยการปล่อยมินิอัลบั้ม Miss Me และมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ลในตอนเที่ยงคืน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสิบหก ในเพลง No Mu No Mu No Mu หรือ Very Very Very
Oh no, 조심 조심 조심해 yeah. I'm sorry babe. 어머님이 친구들이 해줬던 말 너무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  너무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  너무 좋아하는
เพลงนี้ได้ลุงผักพักจินยองแห่งค่าย เจ วาย พี มาทำเพลงให้ นอกจากนี้ยังมีเพลง Hold On หรือจังคามันที่ได้จินยอง บี วัน เอ โฟร์ มาร่วมทำเพลงให้ และเพลง มอมอ ที่ยูจองและนายองได้ร่วมเขียนเนื้อร้องด้วย อัลบั้มนี้ยังขึ้นไปสูงสุดที่อันดับสองของ Gaon Album Chart และเพลง โนมูโนมูโนมูยังได้ First Win แบบเต็มวงครั้งแรก วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมผ่านรายการ Show Champion ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบหก เธอได้เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการวาไรตี้ของ Mnet ในรายการ Golden Tambourine และได้ปล่อยเพลง Rise and Fall ร่วมกับยูเซยุน ชิมฮยองแท็ก และโจควอน ต่อมาทาง วาย เอ็ม ซี ก็ได้คอนเฟิร์มวันที่ ไอ โอ ไอ จะสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมวง ซึ่งคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ส องพันสิบเจ็ด ในระหว่างนั้น ไอ โอ ไอ ก็ยังคง active ทำกิจกรรมทั้งการไปออกรายการทีวีต่างๆ เช่น Immortal Songs Singing the Legend Young and Nam Show และ Knowing Bros เป็นต้น ก่อนที่ ไอ โอ ไอ จะได้ประกาศถึง Final Concert ของวงใน Time Slip ไอ โอ ไอ ซึ่งจะจัด สาม รอบที่จางชอง จิมเนเซียม โดยเพลงสุดท้ายของวงได้มีการคัดเลือกจากบรรดาโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงหลายคน ก่อนที่ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม วาย เอ็ม ซี Entertainment จะได้ประกาศว่าเป็นเพลง Downpour ที่ได้อูจีจาก เซเว่นทีน เป็นคนแต่งเพลง ซึ่งเพลงและมิวสิกวิดีโอก็ได้ถูกปล่อยในวันต่อมา
괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.
ตารางงานสุดท้ายของ ไอ โอ ไอ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันสิบเจ็ด โดยได้ไปถ่ายทำโฆษณาแบรนด์ชุดนักเรียน E-Light พร้อมกับบอยกรุ๊ปวง เพนตากอน และ ไอ โอ ไอ ก็ได้ยุบวงอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม โดยรายการทีวีครั้งสุดท้าย ผ่านรายการ Section ที วี ทางช่อง เอ็ม บี ซี และแฟนคาเฟ่ก็ได้ปิดตัวลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ต่อมาได้มีการประกาศในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมว่าเพลง Downpour ของ ไอ โอ ไอ ได้รางวัลถ้วยสุดท้ายผ่านรายการ อินกิกาโย แต่ไม่มีการแสดงถ่ายทอดสดเนื่องจากติดเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง หลังจากสิ้นสุดกิจกรรมกับวง ไอ โอ ไอ ยูจองและโดยอนก็ได้กลับมายังค่าย Fantagio ทั้งคู่ได้มีรายการเรียลิตี้ที่ถ่ายทำที่อเมริกา ผ่านรายการ Dodang's Diary in แอล เอ ผ่านทางช่อง ที วี Ing ก่อนที่ทางค่าย Fantagio จะได้มีการประกาศถึงการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในชื่อ WekiMeki โดยมิกิมีความหมายว่าเด็กสาวทั้งแปดที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และถือกุญแจคนละอัน ส่วนวิกิหมายถึงเด็กสาวที่มารวมตัวกัน โดยนำกุญแจของแต่ละคนมาเปิดโลกใหม่ ชื่อนี้มีความหมายอีกด้านก็คือ We หมายถึงเรา และ Me หมายถึงฉัน จากสองคำรวมกันเป็น We Me ซึ่งมีความหมายว่าสมาชิกทั้งแปดคนมารวมตัวกัน โดยชื่อวงนี้ยังออกเสียงคล้ายกับคำว่า We Key มี Key อีกด้วย สมาชิกทั้งแปดคนประกอบไปด้วยสองอดีตสมาชิกจาก ไอ โอ ไอ ชเวยูจอง และคิมโดยอน จีซูยอน หัวหน้าวง จองแฮริม หรือแอลลี่ อีซอจอง หรือเซ คิมซูคยอง หรือลัว คังโซอึน หรือรีนะ และมักเน่น้องเล็ก โนฮโยจอง หรือลูซี่ WekiMeki เดบิวต์อย่างเป็นทางการวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด ด้วยมินิอัลบั้มแรก We Me นำโดยเพลงไตเติ้ล I Don't Like Your Girlfriend
대체 언제 봤다고 넌 왜 둘이 그렇게 친해? 잘 모르잖아. 신경 쓰여 그래 너 요즘에 하는 게 마음에 좀 안 들어. 안 하던 친절한 척을 하니 왜?
ในอัลบั้มนี้ยูจองยังมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงด้วยในเพลง Stay With Me
나는 누구라고 해? 그 말도 하기 전인 걸. 이유가 뭐 중요해?
และเพลง Pretty Boy
너무 좋은 사랑 나의 앞에서 좋은
ในเดือนต่อมาก็ได้มีการปล่อย B version ของอัลบั้มนี้ออกมาด้วย ก่อนที่จะมีการรายงานว่าอัลบั้มนี้ทำยอดขายได้กว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ชุด ทำให้เป็นอัลบั้มของเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งเดบิวต์ในปีนี้ที่ขายดีที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด ยูจองได้แสดงความเป็นกันเองและได้ให้กำลังใจแฟนคลับที่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งผ่านรายการของช่อง Dingo K-Drama และในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ยูจองยังได้เล่นเว็บดราม่าเรื่อง Idol Fever และเข้าร่วมแข่งขันในรายการ King of Mask Singer ภายใต้หน้ากาก ไบโคเวอร์ สี่แฉก ช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด WekiMeki ยังได้ไปแสดงในงาน สองพันสิบเจ็ด Mama in Japan ยูจองพร้อมด้วยวง WekiMeki พริสติน ฟรอมิสไน และ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ได้ร่วมกันแสดงเพลง Pick Me เข้าสู่ปี สองพันสิบแปด วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ WekiMeki ก็ได้มีรายการ เรียลิตี้ WekiMeki โมเฮ ทางช่อง YouTube ซึ่งจะมีทั้งหมด หกสิบ ตอน เราไปหารับชมกันได้นะครับ ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ WekiMeki จะได้คัมแบ็กอีกครั้งด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่สอง Lucky ซึ่งจะมีทั้งหมด หก เพลง นำโดยเพลง ลาลาลา
어깨랑 가슴 중에 머리는 굴리지 않기로 해. 다 알면서 모르는 척 누가 누굴 많이 좋아.
นอกจากนี้เพลง Butterfly ในอัลบั้มนี้ยังเป็นเพลงรีเมคจากเพลงประกอบภาพยนตร์ปี สองพันเก้า เรื่อง Take Off และเพลงนี้ยังได้ใช้ในการเชียร์โอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันสิบแปด
세상은 너를 몰라. 누에 속에 감춰진 너를 못 봐. 널 세상이 볼 수 있게 날아저 멀리.
ใน Showcase Stage ท่าเต้นของเพลงนี้ยังได้ใช้ท่าแบบภาษามืออีกด้วย ต่อมาก็ได้มีการประกาศว่า Starship Entertainment และ Fantagio ได้ร่วมงานกันในยูนิตพิเศษ อูจูมิกิ ซึ่งยังมีสมาชิกสองคนจาก Cosmic Girls หรืออูจูซอนยอ คือ ลูดา และซอลอา ร่วมกับยูจองและโดยอน โดยวันที่ หนึ่ง มิถุนายนทั้ง สี่ คน ในนามยูนิตพิเศษ อูจูมิกิ ได้ปล่อยเพลง Strong
야 어 이런 맘 Get strong한 이런 기분 넌 상쾌하게 나를 맴맴맴맴 만나기 거야. 가슴 뻥 뚫리게 턱턱 맘 떨리게.
เพลงนี้ได้ไปแสดงที่ Pepsi Concert อีกด้วย เดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด WekiMeki ก็ได้มีเพลงประกอบซีรีส์ My ไอ ดี is Gangnam Beauty ในเพลง Love Diamond
보면 내가 잘 안 보여.
ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบแปด WekiMeki ได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มแรก Kiss Kicks ซึ่งประกอบไปด้วย สาม เพลง นำโดยเพลง Crush
어 나나나 네가 마음에 들지 않아. 왜 불쑥 찾아와 놀랐잖아. 하루 종일 몇 번이고 들었다 놨다 하고 밤새 자꾸 너만 보이는 건 어떡해 널 알고 싶은 걸
และอีกหนึ่งเพลงที่ใช้โปรโมทด้วยคือเพลง True Valentine ซึ่งท่อนแรปของทั้งสองเพลงนี้เป็นฝีมือการเขียนของยูจองนั่นเอง แม้ว่าเพลงทั้งสามจะเป็นเพลงที่ดีและติดหู แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในเรื่องของยอดขายและรางวัล ก่อนที่ในเดือนสิงหาคมยูจองได้เข้ารายการ Secret Only โดยร่วมงานกับฮานิ อี เอ็กซ์ ไอ ดี เข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า ยูจองก็ได้จบการศึกษาจาก โซปาหรือ School of Performing Arts Seoul และยูจองได้กลับมารายการ King of Mask Singer อีกครั้งด้วย คราวนี้มาภายใต้หน้ากากราศีพิจิก ก่อนที่ WekiMeki จะกลับมาอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ด้วยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มที่ สอง Lock and Roll ซึ่งมีทั้งหมด สาม เพลง นำโดยเพลง Picky Picky
Wake it, make it, I'm so picky. I'm so picky, picky, picky. I'm so picky, picky, picky.
เพลง B-side ในอัลบั้มนี้อย่าง Whatever You Want ยูจองก็ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงด้วย
네가 원하는 게 뭐든지 넌 그저 내게 말만 해.
วันที่ แปด สิงหาคม WekiMeki ก็ได้ปล่อย repackage อัลบั้ม Lock and Roll ซึ่งนำมาโดยเพลง Tiki Taka
부족한데 알 수가 없네. 머뭇머뭇거리다 또 놓쳐버렸잖아. 이게 완벽해 baby. 딱 한 가지만 빼면 왜
ต่อมายูจองก็ได้เข้าร่วมรายการ My Mad Beauty สาม โดยได้ดำเนินรายการร่วมกับพักนาแรและอันฮเยจิน ก่อนที่ในเดือนกันยายนยูจองได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการเพลง วี วัน ทางช่อง ที วี เอ็น ที่จะหา Vocal Queen ในบรรดาสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆ อย่างไรก็ตาม เธอแพ้ตั้งแต่ในตอนแรกหลังจากที่แพ้ให้กับเพื่อนร่วมวงซูยอน เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ WekiMeki กลับมาอีกครั้งด้วยการปล่อยดิจิตอลซิงเกิลแรก Dazzle Dazzle
놀라게 해도 Oh I want it more. Yeah, dazzle me, dazzle me more. 미스테리했던 범유잖아. 까다롭다는 나, 나 풀리게 되어 있어 baby. 그래서 넌
ก่อนที่มีการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ สาม Hide and Seek ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งมี ห้า เพลง รวมถึงเพลง Dazzle Dazzle ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ โดยจะนำมาโดยเพลง Oopsie
났던 말하자면 너의 그 표현 대담하고 적극적인 게 내 스타일 해줄게. 자꾸만 oopsie 나를 can you see.
ในวันที่ แปด ตุลาคม WekiMeki ก็ได้กลับมาคัมแบ็กอีกครั้ง โดยมีอัลบั้มชุดที่ สี่ New Rules นำมาโดยเพลงไตเติ้ล Cool
주위는 다르게 모든 게 계획적 너무나 답답해 숨이 막혀. 그렇게 꽉 막힌 생각에 바람이 통하게 take it easy. 좀 더 뜨겁게 감당 안 되게 Bring it back.
และมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเพลงนี้ด้วย โดยใช้ชื่อเพลงว่า One Hundred Facts ยูจองยังได้รับบทนำในการแสดงครั้งแรกแบบเต็มตัว ผ่านเว็บดราม่าเรื่อง Cash Age of Insiders ในบทบาทของอิมยูคยอง และซีรีส์เรื่อง Single and Ready to Mingle ทางช่องกกทีวีโดยได้เล่นร่วมกับเพื่อนรักคิมโดยอนในบทบาทของบงจูอี และต่อมาได้ร้องเพลงกับโดยอนในเพลง Again and Again
보고 싶고 오늘도 더 좋아지잖아.
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สี่ พฤษภาคม ก็ได้มีการฉลองเดบิวต์ครบรอบ ห้า ปีของ ไอ โอ ไอ โดยได้กลับมา reunion กัน รวมตัวกันอีกครั้ง โดยการออกอากาศสดผ่านทางออนไลน์ในชื่อว่า ไอ โอ ไอ Yes I Love It ยูจองยังได้เป็นผู้ดำเนินรายการ Bread is My Life รายการของคนรักขนมปัง ลองไปหารับชมกันได้นะครับ และวันที่ หก ตุลาคม ยูจองได้ไปร้อง featuring กับ ดี เจ ไลเดนในอัลบั้ม Love Light Back ผ่านเพลง It Wasn't Me
언제나 서로의 주위만 맴돌았던 우리. It wasn't me. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
ต่อมายูจองยังได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Animal Detective ของชเวเยนาด้วย
야, 진짜 좋아해. 야, 너 겁도 없다.
นอกจากผลงานเดี่ยวและผลงานกับวงแล้ว ยูจองยังมี Special Stage อื่นๆที่น่าสนใจ เช่น สองพันสิบหก เค บี เอส Song Festival ร่วมกับโมโม Twice ชิน บี จี Friend ซึนกิ เลเวลเวต และชองฮา ในเพลง Be Mine ร่วมงานกับชองฮาอีกครั้งในรายการ Hit the Stage ร่วมแจมในเพลง Hookah ของ High โฟร์ ทเวนตี้ ในรายการ Music Bank Storage M State ในเพลง Into the New World ร่วมกับมิยอน มินนี่ อูกี จาก G-Idle อึนบีเยนา และแชยอน จากไอชิวอน และเพื่อนร่วมวงโดยอนกับเซ โดยยูจองได้โชว์เบรกแดนซ์ร่วมกับแชยอนด้วยในเพลงนี้ เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของยูจอง หลายคนบอกว่าเธอหน้าคล้ายกับโจยูริ อดีตสมาชิกของไอจีวอน เธอมีความสามารถที่โดดเด่นรอบด้าน และเขียนเนื้อเพลงได้ดี รวมถึงยังเต้นเพลงของบอยกรุ๊ปได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยูจองยังมีความสามารถในการเลียนเสียงด้วย เช่น เสียงลิง และเสียงคุณยาย เป็นต้น เรียกได้ว่ายูจองคือคนที่มีความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่ดี และสร้างเสียงหัวเราะ เป็นคนที่มีความสามารถทางวาไรตี้สูงคนหนึ่งเลย แม้ว่าใครหลายคนอาจจะมองว่าเธอเป็นไอดอลที่ไม่สวย และรูปร่างส่วนสูงที่ตัวเล็ก แต่ต้องบอกเลยครับว่าเสน่ห์ในการทำการแสดงและความสามารถของเธอได้ทำให้เห็นแล้วว่าเธอเป็นหนึ่งในไอดอลมากความสามารถคนหนึ่งเลย เราสามารถติดตามดาว TikTok ยูจองได้ทาง TikTok และ Instagram ของเธอตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน WekiMeki คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ ห้า I Am Me พร้อมกับนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Siesta อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงอัลบั้มกันด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของชเวยูจอง นี่เป็นแค่เราส่วนหนึ่งของเธอเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา ใครอยากเสริมผลงานอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง